สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการรถดีๆมีมาเรื่อยๆนะครับ รายการที่จะนำเสนอข่าวสารในวงการรถยนต์จาก Facebook Marketplace วันนี้วันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สิบสามนาฬิกาพอดิบพอดีครับผม กลับมาพบกันกับรถกระบะ มิตซูบิชิ L สองร้อย ไซโคลนครับ ตัวนี้นี่ก็เป็นที่โด่งดังยอดนิยมเอาเรื่องอยู่นะ L สองร้อย ไซโคลนคันนี้เป็น เป็น double cab ด้วยนะครับ สี่ ประตูครับผม คันนี้โคตรอึดถึกทนเลยครับ เคยใช้อยู่พักนึงครับ โอ้รถใช้ดีแต่คันนี้เนี่ย ผมว่าเขาหล่อมีเอกลักษณ์เลยนะ ไอ้คันเนี้ยมันเป็นทรงเหลี่ยมๆ ทรงมันแบบ เออ ผมว่ามันอยู่นานนะไอ้รถทรงทรงอย่างเงี้ยสำหรับการเป็นกระบะนะ แล้วคันนี้เขาแต่งด้วยเขาแต่งแบบกระกับครึ่งหลังเห็นไหมเป็นคอกไม้นะ ข้างบนก็มีแหลกหลังคาที่เหลือก็ แล้วแต่งแบบกึ่งกึ่งกึ่งออฟโรดนะครับ แต่ไม่ได้ยกสูงจนขึ้นไม่ไหวไงคือ อ่าคนผู้ชายมีอายุหน่อยนึงก็ยังก็ยังขึ้นได้ขับได้ไม่ถึงกับต้องปีนนะ ผมว่าคันนี้ไม่เลวมี character ชัดเจนนะ เออ เรียกว่าซื้อไปถ้าไม่ไม่ต้องทำอะไรมันขับได้เลยมันก็โอเคนะ เออมีภาพลักษณ์ที่ชัดเจนของตัวเองอยู่ แล้วก็เครื่องดีเซลมันไม่ค่อยน่ากังวลหรอกครับ เข้าอู่ไหนเขาก็ซ่อมซ่อมได้ แล้วดีเซลยุคนี้มันเทคโนโลยีมันไม่เยอะครับ พูดตรงเด็กจบใหม่ยังซ่อมซ่อมได้สบายๆอ่ะนะครับ มันไม่ได้มีพวกกล่อง ซี พี ยู ไม่ได้มีชิป ไม่ต้องจูนเครื่อง ไม่ต้องใช้คอมพิวเตอร์ มันง่ายนะฮะ เสียมาซ่อมขับ ซ่อมก็ซ่อมไม่แพงนะ ผมเชียร์สุดใจขาดดิ้นทีนี้ดูดูภาพรวมของมันก่อน คันนี้เป็นกระบะไซโคลนสี่ประตูตัวนอกครับ เครื่องโคตรแข็งสมบูรณ์ เก้าหมื่น บาท รถอยู่ในคลองหลวง คลองหลวงคือปทุมธานีนะครับ ลงสินค้ามาสองวันแล้วท่านสนใจไหมล่ะ ได้รถสี่ประตู ถึงแม้มันจะเป็นรถกระบะเก่า สามสิบ ปี แต่มัน จุดตรงนั้นไม่ใช่จุดที่จะต้องมองละนะครับ รถผ่านมาสิบปี ยี่สิบ ปี มันต้องมีการซ่อมบำรุง ถ้าไม่ซ่อมบำรุงมันอยู่ไม่ได้นะครับนะ ก็ลองดูว่ามันเหมาะสมกับตัวท่านไหม วิถีชีวิตท่านไหม ท่านจำเป็นต้องใช้รถกระบะขนของไหม หรือท่านชอบรถกระบะเพราะมันอึดมันทนมันประหยัดนะ แต่ใช้ทำงานก็ต้องดูเอา เพราะว่า จุด จุดแข็งมันแต่ละเรื่องมันไม่เหมือนกันนะครับ ก็ฝากไว้แล้วกัน คันนี้เราว่าเป็นรถที่ดีนะ ก็ติดตามไปหาผู้ขายตามลิงก์นะครับผม ขอให้โชคดีกับรถคันนี้ครับ สวัสดีครับ